คณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน ครูบาอาจารย์พระเณรน้องนุ่งทั้งหลาย วันนี้นะว่าถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคล ที่พวกเราได้ มาร่วมกัน ทำบุญ วันอายุวัฒนมงคล ครบรอบ56 ปี36 พรรษาโอ้เนี่ย รุ่นเป็นพระเถระนะหลวงพ่อของเรานี่นะ แต่หลวงพ่อได้ยินว่า พระอาจารย์คชพัฒน์ <laughs> พระอาจารย์คชพัฒน์ สุจิตโตคือประสงค์ แต่หลวงพ่อมีแต่ว่าอาจารย์เขียวนะวะ วันนั้นวันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลมหามงคลอย่างยิ่งเนื้อคณะสัตยาญาติโยมแต่เมื่อคืนก็น่าเสียดายหลวงพ่อก็ตั้ง หมายมั่นปั้นมือว่าจะมาปรารภเรื่องงาน ในวันนี้กับพระอาจารย์ของพวกเราก็ถือว่าท่านเป็นน้อง เป็นน้องสนิทมิตรสหาย ของหลวงพ่อแต่พอมาแล้วรู้สึกว่าไฟฟ้า ไฟของเรา ไม่ปกติเดี๋ยวก็ดับแล้วก็ เกิดแล้วก็เปิดแล้วก็ดับเพราะหลวงพ่อไปที่ใดถ้าว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ เวลาพูดมามันไม่สะดวกเลยหลวงพ่อเห็นแล้วก็หลวงพ่อว่าขอพักซะก่อนมีอะไรค่อยพูดกันตอนเช้านะ พอวันนี้ก็รู้สึกว่าปกติไฟ เพราะนั้นถือว่าวันนี้เป็นวัน พวกเราคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานได้มารวมกัน แสดงออกซึ่งความ มุทิตาสักการะหรือความแสดงออกครึ่งความกตัญญูกตเวทิตาต่อครูบาอาจารย์ผู้มีอุปการะคุณ แล้วก็หลวงพ่อของเราปีนี้ก็รู้สึกว่าสุขภาพของท่านไม่ดีอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้รู้ได้เห็นแต่ถึงยังไงขอให้พวกเราลูกหลานทุกคน พระเณรน้องนุ่งทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายเอาพลังจิตพลังใจบุญกุศลทั้งหลายทั้งมวล ที่มารวมกันแล้วก็เป็นถวายให้ขอให้พระอาจารย์ ของเรามีอายุยืนนานเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานแล้วก็ ให้หายจากโรคาพยาธิด้วยพลังจิตพลังใจด้วยพลังบุญกุศล ของพี่น้องประชาชนครูบาอาจารย์ทุกหมู่ทุกเหล่า และก็พร้อมกันวัดป่าบ้านใต้แห่งนี้หลวงพ่อมาเห็นแล้วก็โอ้ ท่านพัฒนาขึ้นเยอะแยะเลยสมัยก่อนนะ หลวงพ่อมาที่นี่นะลูกคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะถ้าหลวงพ่อไม่พูดให้ฟังลูกหลานก็คงจะไม่ทราบว่าหลวงพ่อเคยมาไหมมาตั้งแต่ปี 2512 นะ หลวงพ่อจำได้เพราะหลวงพ่อมาก่อนที่จะเข้าไปวัดป่าบ้านตาดหลวงพ่อมา แวะกลับมาพักอยู่กับหลวงปู่สุพัฒน์เนี่ย แล้วก็หลวงปู่สิงห์ทองแถบๆนี้แหละหลวงพ่อมาพักอยู่ที่นี่สมัยนั้นก็หลวงปู่ทุยท่านก็มา อยู่ที่นี่ด้วยแล้วก็ ในช่วงนั้นเจ้าพระคุณสมเด็จวาดวาสโนเป็นสมเด็จ พระสังฆราชและก็คุณหลุยนะ ถ้าว่าหลวงพ่อพูดอย่างนี้นะพวกคณะสัตยาญาติโยมรุ่นเก่าๆก็คงจะรับทราบหลวงพ่อมาในคราวนั้นแหละได้มาต้อนรับท่านอยู่ท่านมาพักที่นี่ด้วยนะ หลวงปู่สุพัฒน์ของเราก็เป็น พระที่ต้อนรับขับสู้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งฝ่ายปริยัติทั้งฝ่ายปฏิบัติ จากนั้นก็น่าเสียดายท่านก็ได้ ตกเครื่องบินสมัยปี 2523 นะหลวงพ่อจำไม่ผิดนะหลวงพ่อก็ได้มาจัดงานกับหลวงปู่ทุย แล้วก็จากที่นี่ไปก็ไปจัดงานหลวงปู่สิงห์ทองวัดป่าแก้วชุมพลเพราะเป็นลูกศิษย์ขององค์หลวงตา ทั้งสององค์ เป็นลูกศิษย์หลวงตา อย่างใกล้ชิดอีกต่างหากเป็นลูกศิษย์ผู้ใหญ่ก็น่าเสียดาย ถ้าหากว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ก็คงจะเป็นพลังกำลังของพระพุทธศาสนาไม่น้อยทีเดียว แต่ที่ยังไงได้ก็การเวลาจุดนั้นมาผ่านมาในหลวงพ่อไม่พูดให้ฟังก็ พวกคณะสัตยาญาติโยมก็คงไม่รู้นะ แต่เมื่อจัดงานหลวงปู่สิงห์ทองนะหลวงพ่อเองก็ได้ มาบิณฑบาตหลวงพ่อก็ยังไม่ลืมอีกนะ และจะพูดให้ศรัทธาญาติโยมเพราะหลวงพ่อเอาไปแต่หลวงพ่อก็ไปพูด เมื่อไม่นานมาได้หลวงพ่อไปสวนแสงธรรม กรุงเทพศรัทธาญาติโยมก็มาเอาอาหารมาถวายมาก พอพระได้รับไป หลวงพ่อรับไปได้ไม่ถึงครึ่งนะมันเยอะจริงๆอาหาร ถ้าจะรับไปก็คงจะไม่ไหว หลวงพ่อโอ้ไม่ไหวเอาออกไปคณะศรัทธาญาติโยม จากนั้นมาเขาก็เลยต่อว่าให้หลวงพ่อหลวงพ่อก็รำลึกถึงสมัยเมื่องานหลวงปู่สุพัฒน์นะ หลวงปู่สิงห์ หลวงปู่สุพัฒน์แล้วก็พระสงฆ์ไปบิณฑบาตเนี่ยอย่างเมื่อเช้านี่แหละ โยมกิมกายยืนอยู่โน่นอยู่ไปครึ่งอยู่ครึ่งนั่นนะ ทีนี้พระสงฆ์ก็ไม่ได้จัดกันเป็นระบบระเบียบใช่ไหมหลวงพ่อ ในฐานะหัวหน้างานในชาคราวนั้นเพราะเพิ่งมาจัดงานใหม่เพราะยังไม่มีครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมมากถึงขนาดนั้น พอจัดพลกับไปบิณฑบาตองค์ไหนได้บาตรหาคนรับบาตรไม่ได้ หากะละมงกะละมังไม่ได้ พอรับบาตรเต็มแล้วไม่รู้จะทำยังไงก็กลับ พอไปบิณฑบาตแล้วก็กลับ พอบิณฑบาตแล้วก็กลับไอ้โยมกิมกายเขายืนอยู่นู่นไกลๆน่ะเนี่ยวัดนี้นะ โยมกิมกายตะโกนขึ้นมาครูบาอาจารย์เอ้ย โปรดเมตตามาบิณฑบาตถึงพี่แล้วแต่เนี่ย พวกเขาน้อยเนี่ยเตรียมอาหารไปมัดมือมัดคืนเนี่ยสิทั้งลูกทั้งเมียทั้ง ลูกทั้งหลานสิเตรียมอาหารมาที่บ้านใส่บาตรบาทครูบาอาจารย์ที่ย่างมาหอดพี่กับบ่หอดบ่นิมนต์เดียวสิ โอ้ นี่แหละโยมกิมกายพูดแต่ข่าวนั้นนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะมันยังกล้องอยู่ในหัวใจของหลวงพ่อกระทั่งทุกวันนี้นะ ที่บ้านใต้นี่แหละว่างั้นเถอะนี่แหละหลวงพ่อนี่ สิ่งไหนก็ตามนะถ้าว่าเป็นพูดเป็นอรรถเป็นธรรมเป็นศีลเป็นธรรมแล้วนะหลวงพ่อเนี่ยนำมาคิดนำมาบอกกล่าวแนะนำสั่งสอนพระเณรลูกหลาน ไม่ใช่ว่าเห็นแก่ตัวบิณฑบาตจ้อมแดมไปแล้วก็กลับมา คนที่เขาจะทำบุญนั่นน่ะ เตรียมที่จะใส่บาตรนั่นน่ะเขาเตรียมทั้งวันทั้งคืนทั้งลูกทั้งเมีย ทั้งของหวานของคาว เราจะใส่กี่องค์กี่องค์กี่องค์กะไว้หมดนะ พอมาแล้วครูบาอาจารย์ไม่ไปโปรดถึงที่เขาน่ะ อันนี้มันน่าคิดนะอันนี้ขอฝากไว้กับครูบาอาจารย์น้องนุ่งทั้งหลายนะต่อไปภายภาคหน้านะหลวงพ่อก็ไปอยู่ที่สวนแสงธรรมอย่างที่ว่า พอไปแล้วเขาก็บอกโอ้หลวงพ่อเนี่ยไม่น่าจะถูกนะหลวงพ่อว่าใช่ละวะ หลวงพ่อก็เลยวันที่สองมาประกาศใหม่ทีนี้ คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานนะ อาหารมาเท่าไหร่จะมาผ่านหน้าหลวงพ่อทั้งหมดบัดนี้วะ ถึงจะรับหรือไม่รับก็ต้องให้มาผ่านใช่ไหมเห็นด้วยไหมสาธุ พวกคณะสัตยาญาติโยมสาธุเสียงลั่นก้องศาลาเลยเพราะนั้นหลวงพ่อก็เลย มาดูสิคณะสัตยาญาติโยมนะครูบาอาจารย์น้องนุ่งทั้งหลาย ขนาด ปลาอยู่ในถาดเนี่ยนะก็ยังเรียงตัวแล้วก็ผักแต่ละเส้นเนี่ยเรียงเป็นแถว ผลหมากรากไม้แกะสลักอีกเรียงอีกโอ้ก่อนที่จะได้ทำถึงขนาดนี้มันไม่ใช่ธรรมดาฮะเพราะนั้นเราต้องเห็นศรัทธาและความตั้งใจของพี่น้องประชาชน ผู้ที่เขามาทำบุญเราต้องเห็นน้ำใจเขาไม่ใช่ไปเห็นแต่ความมักง่าย ข้าเนี่ยกินไม่มากหรอกกินอย่างเดียวเท่านั้นละ ข้าเนี่ยกินแต่แกงขี้เหล็กอย่างเดียวเราไม่เอาอย่างอื่น บาดได้เพื่อ ใครมาโอ้หลวงพ่อเราเนี่ยกินแต่แกงขี้เหล็กไปเนี่ยลูกน้องของเราจะกินอะไรทีนี้ พวกอื่นกินแกงขี้เหล็กไม่ได้ทีนี้ตายเลยทีนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้ขอฝากไว้กับครูบาอาจารย์น้องนุ่งทั้งหลายหลวงตามหาบัวเนี่ยท่านเคยพูดนะท่านบอกว่าท่านเคยไปอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุ สมเด็จพิมพ์เป็นอาจารย์ของหลวงตานะหลวงตาไปเรียนท่านเคารพมากเลย ท่านว่าท่านสมเด็จองค์นี้นะมีน้ำใจมีเมตตา มีน้ำใจกว้างขวางมากท่านได้กินยังไงอยู่ยังไงท่านคิดถึงลูกน้องทั้งหมด เพราะนั้นท่านอยู่กับหลวงปู่พิมพ์เนี่ย ที่เป็นสมเด็จที่เป็นอาจารย์ของหลวงตามหาบัวนั้นให้ความเคารพมาก วันหนึ่งท่านว่านะ เจ้าคุณเจ้าหลวงปู่เนี่ยท่านเป็นเจ้าอาวาส ท่านบอกโอ้ เราฉันชาเนี่ยแตก่อนมันก็พอฉันได้อยู่แต่พอฉันชาเนี่ย รู้สึกว่ามันท้องผูกเลยเดี๋ยวนี้ท่านไม่ถูกกับเราแล้วชาเนี่ย เพราะนั้นเราไม่เอาละชา ญาติโยมมาท่านก็บอกโอ้ เอ้ยชาเนี่ยเราฉันไม่ได้เดี๋ยวนี้มันท้องผูกอายุมากขึ้นมาแล้ว จากนั้นเขาก็เอาไม่เอาชามาถวายทีนี้ต่างคนก็ต่างงด พระลูกน้องเนี่ยฉันชาอยู่ใช่ไหมล่ะ ฉันชาอยู่ บอกโอ้ยเจ้าพระคุณ พวกกับผมเนี่ยหมดไม่มีชาจะฉันแล้วนะ อ้าวทำไมเราอ้าวก็เพราะว่าเจ้าพระคุณบอกว่าไม่ฉันชาเขาก็ไม่มาถวายเจ้าพระคุณกับพวกผมก็ไม่มีจะฉันแล้วกันโอ้ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคำพูดใหม่ทำไมนะ พอต่อมาท่านก็ ญาติโยมมาก็ เรานี่ฉันชาแตะก่อนเนี่ยชามันชาไม่ดีนะชาแดงๆนั่นนะกินมันก็ท้องผูกถ้าเอาชาดีๆมาให้เราเนี่ยมันก็ท้องก็คงจะไม่ผูกนะเถอะ จากนั้นมาศรัทธาญาติโยมเห็นว่าเอาท่านฉันชาดีท้องไม่ผูกใช่ไหมเลยเอาชาอย่างดีมาเลยทีนี้ มาถวายท่านนะ ท่านก็เลยแจกลูกน้องทีนี้ ลูกน้องก็เลยได้ฉัน ชาอย่างที่ ท่านต้องการเนี่ยนะหลวงตามหาบัวท่านยังเอานำมาพูดครูบาอาจารย์พระผู้ใหญ่นี่จะพูดอะไรออกไปให้ระวังนะ ถ้าไม่ระวังลูกน้องอดนะถ้าว่างั้นนะ <laughs> ขอสอนไว้นะวิชาสมภารนะ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะอันนี้วิชาสมภาร สอนวิชาสมภารให้กับครูบาด้วยนะ เพราะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานก็ฟังไว้เหมือนกันนั่นแหละ การสร้างบุญสร้างกุศล ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินัง บุญย่อมเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้า ถ้าว่าพวกเราไม่ได้ทำบุญเอาไว้ อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวหลายครั้งต่อหลายหน บอกว่าเนี่ยคนเราตายแล้วไม่สูญนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน พอได้ยินคำนี้ขึ้นมาบางคนเอ้ยหลวงพ่ออินเอาอะไรมาพูดวะ เอาอะไรมายืนยันวะเอาทำคำสอนของพระพุทธเจ้ามายืนยันนะคณะสัตยาญาติโยม เพราะว่าพระพุทธเจ้าท่าน ได้ ออกไปบวชแล้วไปบำเพ็ญอยู่ตั้ง6 ปีอยู่ในป่า ป่าอิสิปตนมิคทายวันอยู่ในป่าเนี่ยบำเพ็ญอยู่6 ปี จน วันสุดท้ายคือวันเดือน6 เพ็ญพระพุทธองค์ได้นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย กำหนดลมหายใจเข้าออกนะพระองค์ จิตพระองค์พระทัยของพระองค์รวมสงบลงเป็นหนึ่งเกิดญาณทัศนะเกิดฌานขึ้นมาพอเกิดฌานขึ้นมาทีนี้พระองค์ก็รู้ได้ว่าปุเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติผลหลังได้ฮะ นี่แหละอันนี้ก็คือพระพุทธองค์บอกว่าตายแล้วไม่สูญยืนยันในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยตายแล้วไม่สูญ พอถึงเที่ยงคืนจุตูปปาตญาณการเกิดการตายของสรรพสัตว์ทั้งหลายอีกมองดูไปข้างนอกอย่างพวกเราเนี่ยที่แรกก็มองพระองค์ก่อนตอนนั้นก็มองดูบริวารสรรพสัตว์ทั้งหลาย ว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นมาอย่างไง เป็นไปอย่างไงก็มองเห็นแล้วสรรพสัตว์ทั้งหลายเกิดมาเนี่ย ทำไมไม่เหมือนกันอีกแต่นี่ เกิดเป็นคนก็ไม่เหมือนคนบางคนก็รวยบางคนก็จนบางคนก็มีสติปัญญาสวยงามขี้ร้ายขี้เหร่พิกลพิการเกิดมาในโลกทำไมไม่เหมือนกัน พระพุทธองค์บอกว่ากรรมกรรมคือการกระทำกรรมจำแนกสัตว์ให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเป็นแปลกแตกต่างกัน กรรมนั่นแหละเป็นผู้ทำจำแนกให้สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่เหมือนกันเพราะนั้นพระองค์จึงให้โอวาทปฏิโมกข์ว่า อากตังลุกตังเสยโยปัจฉาตปฏิลุกตัง กรรมชั่วความชั่วคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วอย่าทำเสียเลยดีกว่า เมื่อเราคิดชั่วทำชั่ว พูดชั่วกรรมชั่วให้ผล ตนเองนั่นแหละจะเดือดร้อนเมื่อภายหลังเพราะนั้นขอฟังไว้นะครับศรัทธาญาติโยมถ้าเราทำกรรมดีกรรมดีจะตามสนองไปไหนที่ไหนก็ดีหมด ถ้าพวกเราทำกรรมชั่วกรรมชั่วให้ผลตัวเองไปที่ไหนเดือดร้อนไปทุกหัวละแหงไปเกิด เป็นหมาก็เป็นหมาที่เป็นหมาขี้เลื้อน ถ้าเป็นเกิดเป็นคนก็เป็นคนพิการ เพราะกรรมให้ผล ถ้ากรรมดีให้ผลเกิดมาเกิดเป็นคนก็เป็นเศรษฐีเศรษฐสวยงดงาม ถ้าไปเกิดที่ไหนก็ดีทั้งหมดเพราะอะไรเพราะว่ากรรมดีเป็นผู้ส่งผลเพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะ อันนี้พระพุทธองค์ก็รู้ได้โดยพระองค์เองพอถึงเที่ยงคืนพอจวนสว่างใกล้สว่างอาสาวัคยญาณพระองค์รู้ดูพระองค์เองบอกว่าวิญญาณดวงนี้ที่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารนี่ไม่มีประมาณไม่มีที่สิ้นสุดเป็นมาด้วยเหตุอันใด พระองค์ก็มองพระองค์อีกเมื่อพระองค์มองดูพระองค์แล้วพระองค์บอกว่า ย้อนไปหาที่ว่าวิญญาณมันเกิดมาจากไหนวะ ย้อนไปถึงจนถึงอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณัง อันนี้เราปฏิจจสมุปบาทนะ ในหลักธรรมเขาบอกปฏิจจสมุปบาทคือความเป็นมาของวิญญาณมาเจอเกิดมาจากตัวอวิชชาไม่เกินนั้นเกิดมาจากความโง่พูดง่ายๆอวิชชาคือความโง่คือความไม่รู้ จนถึงโสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุนะ จนร้องไห้พิไรรำพันทั้งหลายมันมาจากตัวนั่นมันต้นเหตุของมันคือตัววิชาจะชำระยังไงทีนี้ จะทำยังไงจึงจะไม่ให้มันมาเกิดเวียนว่ายไปตายเกิดอีกพระองค์บอกว่ามันมีเชื้ออยู่ในนี้ในตัววิญญาณคือกิเลสราคะโทสะโมหะ จากนั้นพระองค์ก็ใช้ตปะธรรมคือศีลสมาธิปัญญาคือมรรคแปดนี่แหละ กันกรองไตรตรอง ในจุดนั้นจนเอาชนะ จน ต้มตุ๋น คล้ายๆว่า กันกรองจนกิเลสราคะโทสะโมหะกระเด็นกระดอนออกจากพระทัยของพระพุทธองค์ ยังเหลือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์ นั่นแหละเชื้อมันออกหมดแล้ว เชื้อคือกิเลสราคะโทสะออกจากที่จะทำให้เวียนว่ายตายเกิดนะกระเด็นออกไปแล้ว ยังเหลือแต่ความบริสุทธิ์ที่นี่ท่านจึงบอกว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราแล้ว สิ่งที่จะทำให้เกิดอีกไม่มีอีกแล้วคือกิเลสราคะโทสะเรากำจัดอีกแล้วเรากำจัดหมดแล้วจะว่านิพพานังปรมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนิพพานังปรมังศูนย์อย่างศูนย์อะไรศูนย์เชื้อเชื้อที่จะทำให้เกิดคือกิเลสราคะโทสะโมหะศูนย์หมดแล้วนะเพราะนั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานทุกคนนะนี่แหละหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดนะและพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราล่ะทีนี้หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นหลวงตามหาบัวล่ะท่านภาวนาท่านว่าบอกยังไงท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะ อยากจะรู้ว่าตายแล้วเกิดและตายแล้วสูญให้นั่งภาวนา เมื่อนั่งภาวนาจิตใจสงบลงเป็นหนึ่งแล้ว พวกท่านทั้งหลายจะรู้ได้ด้วยตนเองว่าร่างกายเนี่ยเป็นอันหนึ่ง นามธรรมคือจิตใจเนี่ยเป็นอันหนึ่ง มันไม่ใช่อันเดียวกันนะ ร่างกายเหมือนกับรถ แต่จิตใจนามธรรมเหมือนกับคนขับรถ รถกับคนขับรถมันอาศัยกันแต่ไม่ใช่อันหนึ่งอันเดียวกันรถจะไปได้ต้องอาศัยคนขับ คนไม่ใช่รถ แต่รถมันหมดอายุนะ แต่ว่าป่าช้าใจเนี่ยไม่มีป่าช้ารถจะมีหลวงตามหาบัวท่านว่าอย่างนั้นนะป่าช้ารถนี่มีป่าช้าใจนี่ไม่มี ใจในตายไม่เป็นใช่ไหม เพราะนั้นก่อนที่จะออกจากรถนะเราได้ดูหรือยังเรามีเงินในกระเป๋าหรือยัง ถ้าพวกเรายังไม่มีเงินในกระเป๋าให้ระวังนะ มีแต่เที่ยวตะลอนกินเหล้าเมายาสำเลเทเมาไปเรื่อยนะไม่ได้สนใจใฝ่ธรรมะ ไม่ได้สร้างคุณงามความดีเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจนะ พอออกจากร่างนี้แล้วนั่นนะย่ำตอกนั่นนี่เผลอๆไปเกิดเป็นหมูหมากาไก่ไปได้ง่ายๆนะ เพราะนั้นพวกท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทให้ประกอบคุณงามความดีให้สร้างบุญสร้างกุศล อย่างที่หลวงพ่อได้พูดว่าปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิฐาโหนติปานินังบุญนั่นแหละย่อมเป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งโลกนี้และโลกหน้านะ เอาวันนี้เอาแพงเคียงนี้ก่อนถ้าเราพูดมากเกินไปกว่านี้เดี๋ยวครูบาอาจารย์จะหิวอาหารนะคณะสัตยาญาติโยมนะ